Class.
อ่ะโอเค โอเค Chinese class.
Let's
Hey, not funny นะ
Yeah, really serious.
Today นี่ you teach me and finish study ชาลี go พัทยาปุ๊บ speak good good นะ โอเค
Okay. Serious.
คุยอ่าน
哦
老婆在哪里？
，no no no no.
No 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 ไม่ได้ไม่ได้
轻轻点。 Yeah. I speak good, yeah. You learn Thai every day. How many word can you speak now?
Speak now.
เหล่าซือกาวีตรวจงานดูชาลีคุยจีนกับขุยอัน ถึงกับขำลั่นกลางไลฟ์งานนี้เนี่ยมีคนโดนเรียกเข้าห้องเย็นแล้วหนึ่งอัตราค่ะ เรียกว่าตั้งแต่โสดนะคะก็เนื้อหอมสุดๆค่ะสำหรับหนุ่มชาลีหรือว่าแน็กชาลีไตรรัตน์ช่วงนี้โสดแล้วทำอะไรก็น่ารักไปหมด และมักจะออกมา CCTV support น้องๆในวงการ PK หลายคนนะคะหนึ่งในนั้นที่เพื่อนๆวงการ PK และแฟนคลับเชียร์หนักมาก แล้วก็ชงเข้มสุดๆแบบโซดาไม่ต้อง ก็คงจะเป็น TikToker ชาวจีนคนสวย นามว่าขุยอันกับหนุ่มแน็กชาลี ที่ช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนว่าหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยจะออกมา CCTV กับขุยอันบ่อยมากทำให้เรือแล่นไม่แผ่วค่ะก่อนหน้านี้นะคะ ชาลีและกาวีเนี่ยก็มาไลฟ์ด้วยกันนะคะ และช่วงนึงของไลฟ์กาวีเนี่ยก็ได้มาสอนชาลีพูดภาษาจีน ซึ่งชาลีเนี่ยบอกกาวีว่าต้องสอนให้ดีนะ พอไปถึงพัทยา ให้พูดกับสาวได้เลยนะ ด้านกาวีเนี่ยก็รับว่าได้เลย เรามาเริ่มกันที่คำแรกเลย เหล่าผอใจนาลีภรรยาจ๋าเธออยู่ไหน ตามด้วยคำว่าใจพัทยาอยู่พัทยา ประโยคที่ 3 เหล่าผอซึ่งก้านภรรยาเซ็กซี่ แล้วก็ประโยคสุดท้าย เหล่าผอบอกเย่าชิ่งหนีฉันอยากจูบภรรยา
Hey, not funny นะ
Yeah, really serious.
Today นี่ you teach me and finish study ชาลี go พัทยาปุ๊บ speak good good นะ โอเค
Okay. Serious.
ซีเรียส word
老婆
ลำโพงอะไรวะ
老婆
เราพอ
嗯
หนึ่งเลย I don't need to know นะว่า speak อะไรเราพอ I believe you เรา
OK 老婆
เราพอ
在哪里？
Again, please, slow slow กูคนไทย
在哪里？
ใจ
在
ใจใจนะ
哪
ลี
里？
อืม
Okay, you say again.
อืม Hey 老婆在哪里？
在พัทยา
在พัทยา
Yeah.
Very หล่อ good ชัวร์
Okay, again. 老婆在哪里？在พัทยา
老婆在哪里？在พัทยา easy word one three word one three word two two hey 老婆在哪里？在พัท you know very easy.
Yeah, you good. You are Chinese. You are not คนไทย
Easy มากเลย Hey โบโบโบ
More two, OK. 你好。
你好你好你好
性感。
Again please.
性感。
性感性感
Yeah，性感。
性感 โอเค
性感，Yeah。
性感老婆你好性感
我看。
perfect. Today I want three word.
老婆，我要亲你。
Easy word 我要
Yeah，要 yes。
and
亲你，
敬你
亲你。
亲你老婆我要亲你
亲亲你，
亲你
亲亲亲你。
亲
แหมเรียกว่ากาวีวางงานที่ชาลีได้ดีมากค่ะ หลังจากเรียนจบคอร์สจีนท่านแม่ทัพของเรานะคะ ก็ดูร้อนวิชาไม่เบาค่ะ รีบบึ่งไปพัทยาทันที แล้วก็ชวนสาวคุยจีนทันที โดยชาลีเนี่ยถามขุยอันว่า เหล่าผอจ่ายนาลี่ภรรยาของฉันอยู่ไหน เหล่าผอซึ่งท่านภรรยาของฉันเซ็กซี่ เหล่าผอหวอย่าชิงหนี่ฉันอยากจูบภรรยา งานนี้นะคะก็ทำเอาขุยอันที่ได้ยินคำถามนี้จากชาลีเนี่ยถึงกับเขินไปไม่ถูกค่ะ และท่านแม่ทัพของเรานะคะ ก็ยังมายิงคำถามย้ำอีกว่า เหล่าผอใจนาลี่ภรรยาของฉันอยู่ที่ไหน แล้วก็ตอบว่าใจพัทยา ภรรยาอยู่พัทยา
One PK okay
Okay.
คุยอัน
Oh.
老婆在哪里？
No. <laughs> Who teach you?
I know you very
Okay.
Yeah. 老婆你好性感ถึงกับเขิน you shy yeah เขิน Hey คุยอัน老婆我要亲你。
Yeah.
Who teacher you?
Don't say thank you.
แหมแหมแหมเรียกว่างานนี้เหล่าซือกาวีเนี่ยวางงานมาดีทำเอาคนโดนถามเขินถึงกับเก็บทรงไม่อยู่ค่ะ ก่อนที่เหล่าซือกาวีนะคะ จะมานั่งขำเก็บอาการขำกากลางไลฟ์ไว้ไม่อยู่ หลังเห็นผลงานของตัวเองค่ะ
Student, no, no, no ไม่ได้ไม่ได้
Yeah. 老婆，我要亲亲你。Yeah.
嗯，
I speak good, yeah. And you learn Thai every day. How many word can you speak now?
Speak now?
Yeah.
Speak Thai?
I see you learn Thai every day.
Yeah. You want to listen I speak Thai?
老婆，老婆在哪里？在พัทยา老婆在哪里？在พัทยา You จะชมว่า yes sir yeah you need you want yeah.
I don't know. ไม่รู้
老婆你好。
ไม่รู้ Oh my god.
God, you are so freaking good, Charlie, my brother.
งานนี้นะคะก็ทำเอา FC เนี่ยแต่งเข้ามาแซวในความ MVP ของกาวีมากมาย อาทิเช่น แสบกว่าจีนก็กาวีนี่แหละ กาวีสอนชาลีพูดคำว่าอะไรบ้าง กาวีทำดี ภูมิใจหรือสะใจฮือกาวี เลยดูภูมิใจตัวเองมากด้วยนะ โคตรรักกาวีเลยว่ะที่สุดอะกาวีแสบมากกาวี รักกาวีมากขึ้นทันที และดูภูมิใจนักเรียนนะกาวี อีกไม่นาน CEO บุกถล่มกาวีอย่างตึง 555 หลังจากนั้นกาวีก็เข้าห้องเย็น หลังจากที่กาวีนะคะนั่งชมผลงานของตัวเองได้ไม่นาน ก็โดน CEO นะคะเรียกเข้าห้องเย็นค่ะ งานนี้นะคะกาวีเนี่ยจะโดน CEO ของเราทำโทษหนักขนาดไหน เราไปดูกับตาตัวเองจะดีกว่าค่ะ
กาวี
Huh?
You so bad.
Why?
You is bad teacher.
What? What?
You is bad teacher.
อะไร You sure?
You understand?
No, I don't understand. ไม่เข้าใจค่ะ No, no, no.
What my culture you understand?
What?
You now.
So what?
You now. You so bad.
Somebody，刚刚有人对你说什么吗？
Oh, you teacher.
What
You student.
he said?
You student. Come on my and me PK. You student.
What he say? No one, no, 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 no. I didn't. No, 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 no me, no me,
You teacher. You student.
no.
<laughs> Come on. He speak on you teacher.
老婆，哈哈，老婆。
กาวี What happened? What are you doing?
Oh no no no. Oh, I just talk, talk, talk. Yeah, talk,
Talk?
talk, talk, talk. Yeah, because my best friend and he asked me, กาวี,
What the?
oh my God, คนไต้หวัน like let me learn some word. Yeah, and I teach him some just a couple word. Yeah. Yeah. ใช่老婆，老婆，老婆在哪里？老婆，老婆在帕塔亚。老婆，老婆，我想亲你。哈，Yeah。
You speak sorry.
哎，宽，
Oh.
I'm seriously just if I mean if I just if okay, not true. 如果 me and my best friend we together go Pattaya, yeah. Do you have a like free time or not? 你有空吗？就是如果跟我好朋友一起过去的话。
I don't know. Need a look.
Oh, you have to check.
I need a look.
哦，就是 maybe just like a
Maybe have a maybe no.
哦
Because I have a learning time.
哦 learning Thai.
Yeah, I need learning time.
We can just together friend just
I have a teacher. I have a teacher learning Thai.
oh we're friend like friend eating like friend everybody,
ภาษาไทย
yeah, friend together eating
ภาษาไทย
ใช่
Yeah, ภาษาไทย
ทุกคน looks like you don't. Okay, 快
Okay, one game.
yeah.